สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูจูนนะคะในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ ครูจูนได้สอนเรื่องมาตราตัวสะกด มาตราอะไรคะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือมาตรากงนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดเช่นเดิม แต่ว่าไม่ใช่มาตรากงแล้วนะคะ แต่จะเป็นมาตราอะไรนั้น เด็กๆไปสังเกตรูปต่อไปนี้ดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรูปกันเลยค่ะ เด็กๆจำรูปที่ครูจูนให้ดูได้ไหมคะว่ามีรูปอะไรบ้าง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูจูนทวนให้นะคะสำหรับรูปที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือรูปร่มค่ะ รูปที่สองรูปส้ม รูปที่สามรูปไอศกรีม รูปที่สี่รูปเลขสามรูปที่ห้ารูปมะขาม รูปที่หกรูปชมพู่ และรูปที่เจ็ดรูปหัวหอมนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่ารูปทั้งเจ็ดรูปนี้ที่ครูจูนให้ดูนะคะ เมื่อนำมาเขียนเป็นคำแล้ว จะมีอะไรที่เหมือนกันบ้างเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ สิ่งที่เหมือนกันของคำทั้งเจ็ดคำนะคะ นั่นก็คือตัวสะกดนั่นเองค่ะ มีตัวอะไรสะกดคะเด็กๆรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะสำหรับตัวสะกดของคำทั้งเจ็ดคำนี้นะคะ นั่นก็คือตัวมอม้านั่นเองค่ะ เช่นคำว่า ร่ม รอโอมอรม ไม้เอกร่ม ตัวสะกดก็คือตัวมอม้าคำว่าส้ม สอโอมอสม ไม้โทส้ม ตัวสะกดก็คือมอม้าเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เด็กๆรู้หรือยังคะว่าวันนี้ครูจูนจะมาสอนเรื่องอะไร เก่งมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจูนก็จะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกด มาตรากลมนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปทำความรู้จักกับมาตรากลมกันเลยค่ะ เรื่อง มาตรากลม มาตรากลม คือคำที่มีมอม้า เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เช่น แก้ม หนาม ปลอม เป็นต้น เด็กๆรู้ลักษณะของมาตรากลมกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจูนก็มีตัวอย่างคำมาตรากลมมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูตัวอย่างคำมาตรากลมกันเลยค่ะ ตัวอย่างคำมาตรากลม โคมไฟ แยม มะตูม มะยม ซ่อม ผอม ลม ขนม ตุ่ม เข็ม สำหรับวันนี้นะคะ ครูจูนก็มีเพลงมาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ เราไปฝึกอ่านแล้วก็ฝึกร้องเพลงมาตรากลมกันเลยค่ะ เพลง มาตรากลม กสะกดม นี้ก็เป็นคำแม่กลม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กลม สะกดม มอม้าวิ่งห่อ ขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กลม กสะกดม นี้ก็เป็นคำแม่กลม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กลม สะกดม มอม้าวิ่งห่อ ขอจดจำ เหล่านี้คือคำแม่กลม
กอสะกดมอ นี่ก็เป็นคำแม่กลม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กลม สะกดมอ มอม้าวิ่งหอ ขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กลม กอสะกดมอ นี่ก็เป็นคำแม่กลม ผมงามเติมความเข้มคม เป็นคำแม่กลม สะกดมอ มอม้าวิ่งหอ ขอจดจำเหล่านี้คือคำแม่กลม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ร้องเพลงกันได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจูนก็มีคำมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านสะกดคำเช่นเคยค่ะ นั่นคือคำมาตรากลม ถ้าเราพร้อมแล้วนะคะ เราไปฝึกอ่านสะกดคำมาตรากลมกันเลยค่ะ ผม คำว่า ผม มาจาก ผอผึ้ง ผสมกับ สระโอ และมอม้า สะกดว่า ผอโอมอ อ่านว่า ผม เค็ม คำว่า เค็ม มาจาก คอควาย ผสมกับ สระเอะ และมอม้า สะกดว่า คอ เอะ มอ อ่านว่า เค็ม งาม คำว่า งาม มาจาก งองู ผสมกับ สระอา และมอม้า สะกดว่า งอ อามอ อ่านว่า งาม ยิ้ม คำว่า ยิ้ม มาจาก ยอยักษ์ ผสมกับ สระอิ มอม้า และไม้โท สะกดว่า ยอ อิ มอ ยิม ไม้โท อ่านว่า ยิ้ม นุ่ม คำว่า นุ่ม มาจาก นอหนู ผสมกับ สระอุ มอม้า และไม้เอก สะกดว่า นอ อุ มอ นุม ไม้เอก อ่านว่า นุ่ม ชม คำว่า ชม มาจาก ชอช้าง ผสมกับ สระโอ และมอม้า สะกดว่า ชอ โอ มอ อ่านว่า ชม หอม คำว่า หอม มาจาก หอหีบ ผสมกับ สระอ และมอม้า สะกดว่า หอ อ มอ อ่านว่า หอม ล้อม คำว่า ล้อม มาจาก ลอลิง ผสมกับ สระอ มอม้า และไม้โท สะกดว่า ลอ อ มอ ลอม ไม้โท อ่านว่า ล้อม รวม คำว่า รวม มาจาก รอเรือ ผสมกับ สระอัว และมอม้า สะกดว่า รอ อัว มอ อ่านว่า รวม แจ่ม คำว่า แจ่ม มาจาก จอจาน ผสมกับ สระแอ มอม้า และไม้เอก สะกดว่า จอ แอ มอ แจม ไม้เอก อ่านว่า แจ่ม ก้าม คำว่า ก้าม มาจาก กอไก่ ผสมกับ สระอา มอม้า และไม้โท สะกดว่า กอ อามอ กาม ไม้โท ก้าม ซ่อม คำว่า ซ่อม มาจาก สอเสือ ผสมกับ สระอ มอม้า และไม้โท สะกดว่า สอ อ มอ สอม ไม้โท อ่านว่า ซ่อม อ่านกันได้ไหมคะเด็กๆ เยี่ยมมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจูนก็มีเกมมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ ใครอยากเล่นเกมบ้างเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เกมที่หนึ่ง ปริศนาคำทาย ฉันคืออะไร เอาไว้เย็บผ้า ปลายแหลมนักหนา หนูจ๋าลองทาย กอไก่ ไอศกรีม ขอไข่ เข็ม คอควาย ลม เฉลย เข็ม ฉันคืออะไร ยาวสั้นก็ได้ เรียบงามยามหวี บนศีรษะเรา กอไก่ ผม ขอไข่ แก้ม คอควาย กลม เฉลย ผม ฉันคืออะไร ใบใหญ่กว่าถ้วย ใส่อาหารด้วย ลองช่วยกันทาย กอไก่ ครก ขอไข่ หม้อ คอควาย ชาม เฉลย ชาม ฉันคืออะไร ดื่มได้โตดี คุณค่ามากมี ขาวข้นหวานมัน กอไก่ น้ำ ขอไข่ นม คอควาย กาแฟ เฉลย นม ฉันคืออะไร เห็นได้บนหน้า หอมกรุ่นหนักหนา ซ้ายขวาเปล่งปลั่ง กอไก่ คิ้ว ขอไข่ ปาก คอควาย แก้ม เฉลย แก้ม ฉันคืออะไร ผลไม้เป็นฝัก เพชรบูรณ์มากนัก เปรี้ยวหวานลองชิม กอไก่ มะยม ขอไข่ มะขาม คอควาย มะม่วงเฉลย มะขาม เกมที่สอง รูปภาพแปลงร่าง กติกาคือให้เด็กๆเลือกภาพที่เขียนเป็นคำแล้วอยู่ในมาตรากลมนั่นเองค่ะใครทำถูกหมดทุกข้อบ้างคะ เยี่ยมมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจูนก็จะมาทบทวนให้อีกหนึ่งรอบ วันนี้เราเรียนเรื่องมาตรากลม มาตรากลมคืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ มาตรากลมนะคะ ก็คือคำที่มีตัวมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่า ยิ้ม ยออิมอยิ้ม ไม้โทยิ้ม ตัวสะกดของคำว่ายิ้มก็คือตัวมอม้านั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปอ่านทบทวนเรื่องมาตรากลมกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูจูนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ